สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเรานะ วันนี้เหรียญเขียวอ่ะ เหรียญเขียวทุกตัวเลยยกเว้นชิบะ ชิบะไม่เขียวนะ ชิบะแดง แดงแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะ แดงแดงไม่เท่าไหร่ แต่ยอดเงินก็ สี่ล้านใหม่อีกแล้วนะ ขึ้นมาเป็นสี่ล้านกว่าแล้วนะ เดี๋ยวดูหน่อย เหรียญโซก็ไม่ได้ขึ้นนะ อาจจะเป็นขึ้นเหรียญอื่นๆอ่ะ บิตคอยขึ้น ขึ้นหรือเปล่า ก็ขึ้นมานิดนึง ไม่รู้ตัวมันก็รวมๆเอาเงี้ย เหรียญดูแล้วมันรวมๆน่าจะขึ้นนะดู อ๋อ มีเนียขึ้น เนียขึ้นเยอะ เห็นไหม อ๋อ อี ที เอช ขึ้นเยอะ ใช่ อี ที เอช นี่ขึ้นเยอะเลยเนี่ยเห็นไหม อืม อี ที เอช กลับมาแล้วเห็นไหม เนี่ย ดีเลย กาล่าก็ขึ้นเยอะนะ เพราะผมดูกาล่าอยู่ทุกวันน่ะ เพราะว่ามี มี มีเหรียญกาล่าเยอะ เหรียญอยู่ในกาล่าเกมอะเยอะ วันนี้เหรียญขึ้นนะ ดูแล้ว ขึ้นหลายๆตัวเลย เดี๋ยวเขาดู ดูยอดเงินหน่อย โอ้ เอพายยังไม่ถึงหมื่นเลย เอพายไม่ถึงหมื่นไม่ดีใจเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะมี มีอะไรนะ ประเด็นในเรื่องของ Bitcoin อ่ะ มันจะมีตัว Bitcoin ใช่ไหม แล้วก็มี Bitcoin Cash เนี่ย ถามว่าสองตัวเนี้ย มันลงทุนได้ไหม อะไรเงี้ย Bitcoin Cash เดี๋ยวให้ดู อยู่ใน Market Cap มันต่างกันไหม อะไรเงี้ย อืม เนี่ย เดี๋ยวให้ดู บี ที ซี เอช นะ เนี่ย นี่คือ Bitcoin Cash Information Bitcoin Cash นะ มันเหมือนกันไหม มันต่างกันไหม ทำไมมันมีสองตัวอะไรเงี้ย อันเนี้ย ข้อมูลนี่คือ Bitcoin มี Bitcoin และ Bitcoin Cash อ่า เอา เอา เอาตอบในมุม มุม มุม มุมการลงทุนก่อนนะว่าเป็นยังไงมากกว่า จะไม่ได้ตอบว่าจะใช้ในการขุดเหรียญทำธุรกรรมอะไรเงี้ย ไม่ได้ตอบประเด็นนั้นนะ เน้นในเรื่องของ ของซื้อแล้วขึ้นไหมอะไรเงี้ยมากกว่านะ สำหรับส่วนตัวผมนะ Bitcoin เนี่ย มันก็คือเหมือนเป็นเหรียญแบบ เป็นคล้ายๆถ้าเกิดเทียบกับพระเครื่องอ่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นพระรุ่นโบราณรุ่นแรกเลยอะไรเงี้ย มันก็จะมีค่าหน่อยๆอะไรเงี้ย ค่ามันก็จะแบบ คนมันก็จะฮิตติดเวลาพูดถึง เรื่องคริปโต คนก็จะนึกถึง Bitcoin ก่อนเลยอะไรเงี้ย อืม เออ สำหรับ Bitcoin Cash เนี่ย มันเหมือน มันมีมันความจริงเมื่อก่อนอ่ะ มันมีประเด็นตรงที่ว่า Bitcoin อ่ะ มันมี เวลาโอนเงินอะไรเงี้ย มันมีค่าธรรมเนียมแพงแล้วก็นานอะไรเงี้ย ไอ้ Bitcoin Cash มันก็เลยเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ย เหมือนกับคนเขาแตกกลุ่มไปตั้งเหรียญนั้นกันเองมั้งรู้สึกจะไม่ผิดนะ เออ มันก็เลยมาตั้งเป็น Bitcoin Cash แทน กลบจุดอ่อนของพวก Bitcoin อ่ะ แบบโอนเร็วอะไรเงี้ย ค่าธรรมเนียมถูกอะไรเงี้ย เออ แต่หลังๆมารู้สึกว่า Bitcoin มันก็คงแก้ปัญหาได้แล้วนะ แต่ว่า ก็ ก็เลย แต่ แต่คนมันก็ยังมีคนเทรดอยู่เนี่ย ประมาณนึงเลยนะ ไม่น้อยเลยนะเนี่ย ดูจาก Market Cap เนี่ย ถ้าดูที่ Market Cap อ่ะ Bitcoin Cash นี่มันอยู่ในหนึ่งในยี่สิบเลยนะเนี่ย หนึ่งในสิบกว่าๆ เห็นไหม มันก็ไม่ได้น้อยนะ มีคนเทรดอยู่นะ เออ มีคนเทรดพอประมาณนึงเลยแหละ อืม แล้วเรามาดูเรื่องของดอกเบี้ยหน่อย บี ซี เอช อ่า ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยมันได้เยอะไหม เดี๋ยวดูหน่อย เออ อ๋อ ดอกเบี้ยเยอะกว่าหน่อยๆ ดอกเบี้ยมันเยอะกว่า ดอกเบี้ยมันเยอะกว่านะ เยอะกว่าหน่อยๆอ่ะ เออ แต่ลงทุนได้ไหม เดี๋ยวมาดูก่อน ก็มันมันเหมือนพระเครื่องอ่ะ บิตคอยน์มันเหมือนพระ พระรุ่น รุ่น รุ่นหนึ่งอ่ะ เป็น เป็น เป็นพระเครื่องใช่ไหมอ่ะ ถ้าเทียบกับ Bitcoin Cash บิตคอยน์มันเหมือนเครื่อง เครื่องแท้อะไรเงี้ย เครื่องญี่ปุ่น เครื่อง เครื่อง เครื่องเกมนะ ส่วน Bitcoin Cash อ่ะ มันเหมือนเครื่องจีนอะไรเงี้ย เออ <laughs> ประมาณเนี้ย เล่น ถ้าเกิดเทียบกับเครื่อง เครื่องเกมนะ เครื่องไต้หวันอะไรเงี้ย ถ้าเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเวลาซื้อเล่นเกมอ่ะ มันมีเครื่อง เครื่อง เครื่องจี เครื่องญี่ปุ่นจะดีใช่ไหม เครื่องจีนก็พอเล่นได้ แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่า แต่พอเล่นได้ อาจจะไม่ทนเท่าอะไรเงี้ย เออ อะไรประมาณนี้แหละ แต่ แต่ในมุมของคน คนที่เรา เราอ่ะ ไม่ได้เป็นคนโอนเงิน ไม่ ไม่ได้อะไรไง เราเป็นคนเทรดอ่ะ ถามว่าอันไหนจะกำไรดีกว่า มันก็อีกเรื่องนึงนะ ซื้อแล้วไหนกำไรดีกว่า มันก็ไม่จำเป็นต้องว่า บิตคอยน์ซื้อแล้วจะกำไรดีกว่าอะไรเงี้ย มันอีกคนละเรื่องนะ สำหรับผมอ่ะ ดูจากตรงเนี้ยมันลงทุนได้ทั้งสองเหรียญแหละ ได้หมดแหละ อืม คำว่าแค่ขึ้นชื่อว่าคำว่าคริปโตคุณก็คือความเสี่ยงแล้ว มีความเสี่ยงแล้ว บิตคอยน์อ่ะ แต่ว่าแค่ แค่ว่า คนจะนึกถึงบิตคอยน์มาก่อน เพราะว่ามันเกิดมาก่อนอะไรเงี้ย แต่ไอเหรียญพวกเนี้ยมันคือการอุปโลกขึ้นมานั่นแหละ อุปโลกขึ้นมา อ่ะ บิตคอยน์ บิตคอยน์เนี่ย เป็นเหรียญ เป็นเหรียญมีพื้นฐานมีอะไรเงี้ย คือ เอาเข้าจริงมันก็คือเหรียญคริปโตนั่นแหละ เหรียญคริปโตมันก็คือเหมือนกับว่าเอาไว้เก็งกำไรไว้เสี่ยงอ่ะ มันก็พร้อมที่จะดับ ดับศูนย์ไม่ได้เสมออ่ะ ต้องคิดไว้อย่างนี้นะ ดังนั้น เรา เราลง ลงได้ แต่ว่าถ้าลงได้ แต่ทีนี้เรามาดูเรื่องของราคาหน่อยเห็นปะ จากบิตคอยน์เนี่ย ถ้านับจาก หมื่นห้าพัน มันขึ้นไป เจ็ดหมื่น นะ แล้วก็มันทำจุด นิวไฮ ไปแล้วนะ ตัวอีกตัวหนึ่งมันเป็นคือยังไง ดูจากราคาก็รู้แล้วว่า ว่า ว่าเป็นยังไง โอ้ อันนี้ อันนี้มันเหมือนเลย เท่าที่ผมดูเนี่ย จาก แปดสิบเจ็ด ขึ้นไป หกร้อยแปดสิบสอง นะ ขึ้นประมาณ ขึ้นไปประมาณ ขึ้นเยอะกว่าบิตคอยน์นะ ถ้านับจากจุดต่ำสุดอะ แต่ว่ามันเวลามันลงมันก็ลงเยอะกว่านะ เห็นไหม ลงไปเยอะเลยอะ เยอะมากเลยอะ ลงไปเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ บิตคอยน์ อันเนี้ยเหมือนกับตัว ตัว บี ซี เอช อะ เปรียบเสมือนเหรียญ เหรียญเล็กเลย กราฟจะเหมือนเหรียญเล็กเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย เออ ดังนั้น ถ้าที่ผมดูนะ ถ้าใครกล้าเสี่ยงอะ ซื้อตัวเนี้ย บิตคอยน์มันจะขึ้นได้เด้งเดียวอะ อันเนี้ยกราฟมันเหมือนเหรียญเล็กใช่ไหม ถ้าตัวซื้อตัวเนี้ยอยากได้ประมาณสัก สี่ห้า เด้งอะ มันมีโอกาสนะ เออ เทียบกันอย่างเงี้ยได้ คือเวลามันขึ้นคงยังไม่ทำ new high ด้วย สมมติถ้าเกิดช่วงที่บิตคอยน์มันขึ้นเยอะๆอะไรเงี้ย ตัวนี้ไปทำ new high ขึ้นมานี่ก็ โอ้ สองสามเด้งนะสองเด้งสามเด้งนะอาจจะขึ้นเยอะกว่าบิตคอยอ่ะเป็นไปได้อ่ะบิตคอยขึ้นเด้งหนึ่งอันนี้อาจจะขึ้นสามเด้งอะไรเงี้ยเออ เนี่ยดูจากกราฟอ่ะมันเหมือนเป็นเหรียญเล็กมากกว่า เออแต่อย่างบิตคอยเนี่ยมันดูกราฟก็รู้แล้ว เนี่ยบิตคอยตรงเนี้ยเป็นเหรียญใหญ่เหมือน อี ที เอส อ่ะ ทรงมันคล้ายๆกันอ่ะมันดูทรงก็รู้แล้ว <laughs> เออ ถ้าดูถ้าดูถ้าถ้าจะประเมินประเมินจากกราฟน่ะตัวเนี้ย คือเหรียญเล็กตัวเหรียญหนึ่งเลย เออ แค่นั้นแหละ อ่าเอาไปคิดเอาเองกัน ก็ในมุมมองของเรานะแต่เราไม่ได้ลงสองเราไม่ได้ซื้อสองเหรียญนี้นะเพราะเราไปซื้อเหรียญอื่นนะเลือกไปแล้วอะ โอเคตัดคลิปก่อน